ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า
Among Us.
ใช่แล้วครับผมจะพามาเล่นเกม Among Us นะครับผม ก็เกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมเห็นแต่ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเล่นกันนะ ผมเห็นว่ามันน่าสนใจผมก็เลยโหลดมาเล่นนะ อันนี้คือครั้งแรกที่ผมโหลดมาเล่นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับผม โอ้ผมเป็น crewmate โอเค มี impostor หนึ่งคนนะครับผม ไป เห็นยูทูบเบอร์ท่านอื่นเขาเล่นต้องไปทำภารกิจตามที่แผนที่บอกใช่ไหม นะครับ อ้าว report ซะแล้ว ทำไม report มีอะไร ทำไมคุณต้อง report กดไปก่อนครั้งแรกเลยครับ What มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะ <laughs> เนี่ย what ใช่ไหม อ่านอังกฤษไม่ออกนะครับ ต้องขออภัยนะผม ถ้าไหนที่ผมพูดมั่วผมต้องขออภัยนะครับผม คนนี้ก็ what เหมือนกันฮะ โอเค ผมไม่รู้ผมจะโหวตตรงนี้ใช่ไหมเออ โอเคโหวตแล้ว ผมเป็นสีฟ้านะครับผม ใครออก ไม่มีใครออกครับผม โอเค มี impostor หนึ่งคน ไปครับ ทำภารกิจยัง นี้โหลด แฟ้มใช่ไหมแฟ้มเอกสาร โอเค เสร็จแล้วไป ไปทำภารกิจต่อไปเลยครับผม เดี๋ยวมาตรงนี้ เอ้ย ไง สีแดง บอกว่านายคนจะไม่ใช่ impostor นะ โห สีแดงอยู่หลังเราครับผม เสียวดากมาก หวังว่า เขาคงจะไม่ทิ่มตูดผมนะ เขาคงจะไม่ใช่ impostor ที่เอามีดมาทิ่มตูดผมหรอกนะครับ มา จึ๊บ แล้วก็จึ๊บ โอเค ไปทำภารกิจต่อไปเลยครับผม โอเค นี่ไงครับ ไป ชิป โอเค อ้าว ไฟตัดครับผม หาซ่อมไฟ โอเค ไฟติดยัง ฮะ ทำไมไฟไม่ติด เออ โอเค ไฟติดแล้ว ไปทำภารกิจต่อไปกันเลยครับผม อ้าว report แล้ว report ทำไม อ้าว ผม ผมชนะเนี่ย โอ้ เลเวลเพิ่มครับ เลเวลสอง อ่ะ crewmate เหมือนเดิมครับผม ผมอยากเป็น impostor ท่านผู้ชม อ่า crewmate โห เดินไวมากท่านผู้ชม อ่า ภารกิจอยู่ตรงห้องนี้ report กะ <laughs> ทำไม report อ่ะ มีอะไรอ่ะ เพิ่งเริ่มเกม นายจะ report ทำไม เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม เราไม่รู้ เราก็ต้อง ถามเขาไปก่อน ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผมจะ report ว่าผมไม่รู้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าเพิ่งเข้าเกมมายังไม่มีใครตายสักคนเลย report ซะแล้ว โอเค ก็ ปล่อยให้เขาพูดกันไปแล้วกันนะครับผม โอเค ไม่มีใครเป็น แล้วก็ไม่มีใครเตะออกครับผม มี impostor อยู่ในยานนี้หนึ่งคน เดินไวมากภารกิจห้องเดิม ผมยังไม่ได้ทำภารกิจเลยครับ report ซะแล้ว โอเค ภารกิจต่อไปอยู่ห้องด้านล่างครับผม เดินไปด้วยความเร็วสูง เร็วมาก ปะ จ๊ะ โอเค แล้วก็ห้องไฟฟ้าครับผม นี่สินะ ต่อสายไฟ report อีกแล้ว เขา report กันทำไมอ่ะ ผมงงอะครับ สงสัยอะไรกันเหมือนเดิมวะ โอเค report แม่ง <laughs> รีแบบ report เลยนั่งหนาไม่รู้ครับคนเนี้ย โหวตแม่งเลย โอเค เหมือนเดิม เดี๋ยวผมดูเขาคุยกันแล้วกันว่าเขาคุยกันว่าอะไร ถึงแม้ว่าผมจะ แบบ ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับ หรือผม ถึงแม้ว่าผมจะพูดภาษาอังกฤษไม่ออกก็ตามนะครับผม เฮ้ย เนี่ยทำไมเขาโหวตผมอ่ะ เนี่ยดูดิ เขาบอกว่าผมเป็น impostor เดี๋ยวผมผมไม่ได้เป็นนะ เฮ้ย คุณจะกล่าวหาผมไม่ได้นะ ผมไม่ได้เป็น นั่นโอ้โห report ผมมันใหญ่เลย ไปดิโหวต ผมไม่ได้เป็น โอ้โห เรียบร้อย บอกว่าไม่ใช่ impostor ไงเรียบร้อย กลายเป็นดวงวิญญาณ เดี๋ยวเถอะ พวกแก ฉันจะแช่งพวกแก <laughs> แช่งแม่งเลย บอกว่าไม่ได้เป็นแม่งเรียบร้อย อันนี้อะไร ทำความสะอาดท่อ โอเค มาทำภารกิจ เนี่ยเขากล่าวหาผมว่าไอไอหัวทอง เดี๋ยวเดี๋ยวฝากไว้เถอะ นั่น โอ้โห ชัดเจน ไงเพื่อน ฉัน ฉันบอกแล้วว่าฉันบริสุทธิ์ ฉันไม่ฆ่าใคร บริสุทธิ์ โอเค ทำภารกิจครับผม ต่อสายไฟ โอเค เดี๋ยวทำไมเขาไม่กด report ศพอยู่ตรงนี้ ผมว่าสีม่วงน่าสงสัยครับผม เนี่ย สีขาวเนี่ยเป็นคนฆ่าเลยครับ ผมเห็นชัดเจนเลย เราทำภารกิจนี้เสร็จก่อนครับผม นานเจอศพแม่งยืนอยู่ตั้งนาน ไม่ ไม่ report ยืนอยู่ตั้งนานท่านผู้ชม เขาไม่ report อ่ะ ผมผมรู้แล้วครับว่าใครเป็นฆาตกร ไอ้ขาว เกมมันเกเร จำไว้ เวรกรรมจะมาตาม ระวังที่เถอะ แกฆ่าคนอื่น ฉันไม่ได้ทำอะไรด้วย แกก็ด้วย ไอ้เหลือง แม่ง เนี่ย ทีนี้ก็มาถามว่าใคร ใคร ใครทำอ่ะเออเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่มันทำนะ โอ้โห report สีม่วงเต็มเลยครับท่านผู้ชม ไอ้สีขาวมันเป็น เรียบร้อยกระเด้งออกนอกยาน ไอ้ขาวมันเป็น เฮ้ย ไอ้ขาวมันเป็นนะจะบอกให้นะ โอเค ไม่มีใครสนใจผมเลยครับ เกิดมาชีวิตมันน่าเศร้ามากครับผม <laughs> โอเค ต่อสายไฟก่อนครับผม ต่อก่อนเดี๋ยวไฟไม่ติดนะครับ โอเค ภารกิจผมหมดแล้วครับผม ไหนดูกล้องสิ ในสีขาว สีขาวกับไอ้เหลืองนี่ผมไม่โคตรไม่น่าไว้ใจเลย เจอแต่ impostor มันก็มีคนเดียวนี่หว่า ก็คงจะเป็นไอ้ขาวนั่นแหละท่านผู้ชม ไอ้ขาว เรียบร้อยเจอศพ เหลือกี่คน สามคนแล้วครับ ถ้า impostor ฆ่าคนใดคนหนึ่งคือ impostor ชนะเลย ก็ก็คงถ้าผมไม่บอกท่านผู้ชมก็คงจะรู้นะว่าว่า impostor มันคือใคร ใช่แล้วครับ ไอ้ขาว ผมเองก็ดูเขาคุยกันไปก่อนแล้วกันนะครับ นั่น report คนอื่น เฮ้ย ทำไมสีน้ำตาลมันเชื่อ เรียบร้อย แพ้เลย โอ้พระเจ้าช่วย ผมผมอยากเป็น impostor อะท่านผู้ชม เลเวลเพิ่ม เลเวลสาม โอเค เดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับผม ว้า ทำไมผมไม่เป็น impostor อะผมอยากเป็นนะท่านผู้ชม มา ก็คราวนี้ผมจะไม่ประมาทแล้วกันนะ ไป ทำภารกิจของเราต่อครับผม ผมจะไม่เข้าเข้าใกล้ใครเด็ดขาดเลยท่านผู้ชม เพราะถ้าผมเข้าใกล้ใครมันฆ่าผมแน่นอน เพราะฉะนั้นระวังตัว ผมจะต่อสายไฟด้วยความว่องเร็วนะครับผม ผมจะต่อสายไฟด้วยความไว เมื่อกี้พูดผิด ปั๊บ โอเค ภารกิจผมเสร็จยัง โอเค ภารกิจ ไอแดง อย่า แกใช่ไหมคือ impostor อย่าตามฉัน ดีที่มีกล้องวงจรปิดดูอยู่ครับผมปลอดภัย ถ้าผมตาย คนที่ดูกล้องวงจรปิดก็เห็นผมครับผม ก็เห็นว่าใครฆ่าผม โอเค โอเค ฟึบ จะบอกนะว่าต่อสายไฟ โอ้โห ผมไม่ชอบการต่อสายไฟเลย ต่อก่อน เดี๋ยวไฟไม่ติดนะครับผม อืม นะ โอเค สีม่วง ผมว่าสีม่วงน่าสงสัยอะท่านผู้ชม แต่ดีที่เมื่อกี้มีกล้องวงจรปิดดูอยู่นะครับ โอเค ภารกิจผมหมดแล้วครับผม เฮ้ย สีฟ้าแปลกๆท่านผู้ชม What มันปลอมตัว มันคืออะไร ท่านผู้ชม ผมเห็น มันปลอมตัว เฮ้ยเพื่อน ระวังนะ ฉันว่า ผมว่าผมไปกับ คนนี้ดีกว่า สีเขียว ฉันเชื่อว่าฉันอยู่กับนายปลอดภัยเพื่อน เพราะฉะนั้นฉันจะตามนายไป ไป เราไปกัน นายคิดว่าฉันเป็น impostor กันนะฉันเป็นเพื่อนนาย โอเคภารกิจผมหมดแล้วท่านผู้ชมผมไม่มีอะไรทำ เย่ผมชนะ impostor มันกดออกแน่นอนท่านผู้ชม impostor กดออกแน่นอน โอเคเลเวลเพิ่มไหมไม่เพิ่ม โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายแชร์ไปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ Among Us